สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดรกิฟต์นะคะ อยากจะมาคุยเรื่องของการตั้งเป้าหมายในชีวิตนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเนี่ยพูดหลายครั้งนะคะ ที่มันสำคัญก็เพราะว่าถ้าเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะคะทำงานไปเรื่อยๆหรือเรียนไปเรื่อยๆเนี่ย มันมีเรื่องราวละมากมายหลากหลายที่มันเข้ามาในชีวิตเรา แล้ว มันอาจจะรู้แหละว่าเป้าหมายอย่างเช่นอ่ะโอเค เป็นเป้าหมายกว้างๆอะนะว่า ฉันอยากจะทำงานอะไรเนี่ยให้มันสำเร็จหรือว่า ยังไงดีอะหรือบางคนแทบจะไม่มีเป้าหมายเลยคือโอเคเป็นเป้าหมายของหน่วยงานเนาะว่าต้องทำให้ได้ PA เท่านั้นเท่านี้นะคะ ตั้งเป้าไว้ก็คือเราก็กลืนตามน้ำไปว่า อ่ะทำยังไง ใช้งบประมาณให้มันได้ตาม PA ที่กำหนดถ้าไม่ได้ก็คือไป defend เอา ขอ waive เอาว่าอันนี้ไม่ได้เพราะเหตุอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นเป้าหมายของหน่วยงานที่เขามาวัดเรา แต่ด้วยความที่มันไม่ได้เป็นเป้าหมายส่วนตัวของเรา มันก็เลยทำให้ เขาเรียกว่าอะไร มันเข้ามาไม่ถึงตัวเราเองนะคะ มันอาจจะไม่ได้อิน มันก็คือแบบก็เร่งทำงานเพื่อให้มันได้ตามเป้านั้น หรือว่าตามยอดขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆพี่อยากจะเชิญชวนว่า เรามาลองตั้งเป้าหมายกันเถอะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีเป้าหมายของตัวเราเองเนาะ ชีวิตมันจะไม่โฟกัสนะคะ มันก็คือใช้ชีวิตเหมือนเป็น particle เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นวัตถุที่ลอยอยู่ในน้ำแล้วก็อยู่ในกระแสคลื่นแล้วก็ลอยไปเซซัดเซไปทางไหนก็แล้วแต่ที่กระแสน้ำเนี่ย กระแสหรือกระแสคลื่นเนี่ยจะพัดพาไปนะคะ มันไม่มีทิศทางไม่มี direction เลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพอการที่เราไม่มีเป้าหมายเนี่ย มันใจจิตเรามันก็ไม่โฟกัสนะคะ มันก็ไม่รู้สึกถึงเขาเรียกว่า achievement ส่วนตัวนะคะ มันก็ไม่ fulfill คือหมายถึงว่า บางครั้งเนี่ย มันอาจจะทำให้ถ้างานมันเยอะ หรือว่างานมันน้อยเกินไป หรือว่าชีวิตมันเกิดความไม่สมหวังไม่สมปรารถนาหรืออะไรตรงนั้นขึ้นมาเนี่ย แล้วเราไม่มี จิตไปเกาะในเรื่องของเป้าหมายที่เราจะต้องการตั้งให้มันเกิดความสำเร็จเนี่ยอย่างที่เราต้องการเนี่ย คือถ้าเราขาดตรงนั้นน่ะมันชีวิตมันก็เหมือนลอยเลื่อนแบบ มันก็จะเหมือนแบบว่าไม่มีความสุขนะคะ ชีวิตที่มีอยู่ไม่มีความหมายอย่างเงี้ย เหมือนกับพนักงานบางท่านเนี่ยที่เกษียณ อายุราชการไปแล้ว60เนี่ยเขาอาจจะไม่เคยตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าหลังจากอายุ60เนี่ยเขาจะทำอะไรนะคะก็อาจจะคิดว่าพอ60แล้วก็คือว่าหมดประโยชน์ ต่อประเทศชาติ คือต้องเลิกทำงานแล้ว พอไม่ตั้งเป้าหมายปุ๊บเนี่ย หลัง60เกษียณไปนะไม่รู้จะไปทำอะไรนะคะ แล้วก็มีชีวิตที่หดหู่ซึมเศร้าหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้เกิดความเจ็บป่วย แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดเนี่ยก็จะเห็นในกรณีเนี้ยหลายคนที่พอเกษียณปุ๊บเนี่ยมีโรคนั้นโรคนี้โรคนู้นเกิดขึ้น เพราะว่านี่แหละจิตใต้สำนึกเขาไม่มีเป้าหมายไปเกาะนะคะ แล้วก็คิดว่ามันจบแล้ว หน้าที่การงานมันจบแล้วชีวิตเขามันจบแล้วมันมีคุณค่าแล้วเนี่ยยกตัวอย่างถึงให้เห็นถึงว่า เราไม่ตั้งเป้าหมายให้กับชีวิต มันทำให้ชีวิตเนี่ยมันหดหู่ไม่มีความรู้สึกไม่มีความหมายนะคะ หรือไม่มีที่โฟกัสนะคะ ไม่มีจุดไปจับ อาจจะแบบเต็มไปหมดทำนั่นทำนี่ทำนู่นเต็มไปหมด แต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าจริงๆที่แท้จริงเราต้องการอะไรนะคะ ไม่มี direction ที่จะโฟกัสลงไปตรงนั้นว่าเราต้องการอะไรนะคะ มันทำให้มันไม่คมอ่ะ มันก็แตกกระจายไปหมดก็ทำมันนั้นทีทำมันนี้ทีทำมันโน้นทีนะคะ แต่ถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้เลย มีเรียงลำดับเรียง priority เรียงความสำคัญนะ ว่าสิ่งที่หนึ่งฉันต้องการทำอย่างนี้ ที่สองนะคะสำคัญที่สองฉันต้องการทำอะไร ที่สามที่สี่ที่ห้าค่อยๆค่อยไล่ไป แล้วก็ค่อยอันไหนที่ achieve แล้วเราก็ขีดถูก อันนี้เป้าหมายนี้เราสำเร็จแล้ว อันนี้เราสำเร็จแล้ว อันนี้เราสำเร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจิตมันจะมีบันไดให้เกาะนะคะ แล้วก็โฟกัสไปในสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็เราทำเนี่ยสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายแน่นอน เป็นสิ่งที่เราต้องการ เป็นสิ่งที่เรารัก เป็นสิ่งที่เราชอบนะคะ เป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็น calling นะคะ เป็นเสียงเรียกจาก จักรวาลนั่นแหละ เป็นเสียงเรียกว่าเราเกิดมาเพื่อทำอะไรนะคะ ถ้าเราหาตรงนั้นเจอนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ calling เนี่ยมันก็สามารถที่จะตั้ง เป็นเป้าหมายได้นะคะ แล้วซึ่งมันสำคัญมากนะคะ ถ้าเราหา calling เจอนะคะ เดี๋ยวไว้วันหลังนะคะ พี่จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ calling หรือจุดยืนบนโลกใบนี้ของเราว่าเราถ้าเรารู้ว่าเราเกิดมาเพื่อทำอะไรเนี่ย มันจะทรงพลังแล้วแบบ ทำให้เราอะ รู้สึกว่าชีวิตเรามีคุณค่าแล้วก็มีความหมายได้ achieve สำเร็จและ ในชีวิตเนี้ยนะคะ ถ้าเราได้ทำสิ่งนั้นเนี่ยเรามันจะเติมเต็มทางด้านจิตวิญญาณของเรานะคะ ทีนี้ มาก็คือก็ อยากจะเชิญชวนนะคะ ว่าลองตั้งเป้าหมายว่าเห็นน้องๆหลายคนนะคะ ที่ทำงานนะคะ หรือเพื่อนๆก็ตามนะคะ น้องๆที่ยังอยู่ในวัยที่แบบ ยังต้องมุ่งมั่นฟันฝ่าเรียนรู้เนี่ย แต่บางทีทำงานนะคะ ก็ทำตาม PA นะคะทำตามเป้าหมายของหน่วยงานเลยโดยที่ไม่เข้าใจด้วยซ้ำไปว่าทำไมมันต้องทำแบบนั้นนะคะ แต่เป้าหมายที่จากตัวเองอ่ะไม่เคยตั้งเลยดูน้องๆนะว่าแต่ละปีเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายเลยว่าเขาจะต้องเก่งอะไร ประสบความสำเร็จเรื่องไหนมีทักษะด้านใดเพิ่มนะคะอยากมีไลฟ์สไตล์แบบไหนเขาอยากจะทำอะไรนะคะโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ย มันเหมือนมันไม่มี direction ขับเพราะฉะนั้นพอมันมีขับไปเนี่ย เป้าหมายในชีวิตก็ หาไม่เจอไม่มีนะคะใช้ชีวิตไปเรื่อยรับเงินเดือนไปเรื่อยหรือว่าอาจจะไปทำนั่นทำนี่มีการขายของออนไลน์มีอะไรบ้าง แต่มันแตกกระจายไปหมดมันก็ไม่ได้ดีไม่ได้ มันไม่ได้วางเป้าไว้อะว่าถ้าเราทำงานตรงนี้ด้วยเราจะ achieve เท่าไหร่ยังไงทำงานในองค์กรถ้าเราจะทำงานออนไลน์ควบคู่ไปเป็นพาร์ทไทม์ เราจะแบ่งเวลายังไงแล้วเราตั้งเป้าหมายในการประสบความสำเร็จในอาชีพออนไลน์ของเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะทำไปทำนั่นทำนี่ทำนู่นนะคะหรือบางคนก็ไม่ทำอะไรฉันมีอาชีพเดียวก็พอแล้ว หรือบางคนก็เล่นหุ้นนะก็เล่นไป แล้วก็คือแบบ lost focus เล่นไปเล่นหุ้น งานก็อาจจะไม่ได้แบบสนใจทำเป็นพาร์ทไทม์ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรดีสักอย่างหนึ่ง เอาเข้าจริงเนาะ แต่ถ้าเรามาตั้งเป้าหมายนะคะพี่ไม่ได้บอกว่าต้องทำอย่างเดียวทำอะไรอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าขอให้เรียงลำดับความสำคัญแล้วก็ตั้งเป้าหมาย วางเป้าหมายไว้นะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยที่เห็นก็คือว่าบางครั้งเราเข้ามาอยู่ช่วงอายุวัยกลางคนแล้วหลายท่าน 45 50 ขึ้นไป ตำแหน่งมันก็เริ่มขึ้นยากแล้วเพราะมันน้อยมันมีน้อยจำนวนน้อยคนนะคะเพราะฉะนั้น จะเห็นว่าบางท่านก็ต้องทำงานซ้ำๆไม่ได้เปลี่ยนนะคะไม่ได้เลื่อนขึ้นไปหรือไปเปลี่ยนแปลงในการทำงานที่ มันเหมาะกับวุฒิภาวะหรือว่าอายุที่เพิ่มขึ้นนะคะมันก็เกิดความเฉยชาเกิดความเหนื่อยนะคะ เกิดความผิดหวังจากการทำงาน ในหน่วยงานว่าเราหวังว่ามันควรจะได้ขึ้นตำแหน่ง อย่างนั้นอย่างนี้ปีนั้นปีนี้นะคะมันก็เหนื่อยมันก็เฉื่อยประกอบกับปัญหาชีวิตสารพัดสารเพที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้ ถ้าเราไม่มีเป้าหมายอื่นๆในชีวิตนอกเหนือจากไอ้ตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ย มันก็จะทำให้เราเหมือนกับชีวิตมัน ท้อทดท้อหดหู่นะคะ ไม่มีความสุขอะเราก็เหมือนกับว่าเราต้องทำงานซ้ำๆมันใช้ชีวิตที่มันไม่มี meaning นะไม่มีความหมายแต่ถ้าเราหาเป้าหมายในชีวิตเราเจอเราตั้งมันนะคะแล้วเราก็ทำควบไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะลองดูซิว่าเราจริงๆแล้วเรา ต้องการอะไรกันแน่ต้องการตั้งเป้าหมายอะไรกันแน่นะคะมันก็จะทำให้ชีวิตเรามีความหมายแล้วก็พอมันมีพลังนะคะดังนั้นหน้าที่การงานที่เราทำ ในปกติปัจจุบันมันก็เจริญก้าวหน้า มันก็สามารถที่จะหาทางนะคะ ที่จะทำให้ตัวเองเจริญก้าวหน้าหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเรารู้สึกว่ามันถึงทางตันแล้ว ในจุดตรงนั้นน่ะเราก็มีอาชีพใหม่นะคะ สามารถที่จะลาออกแล้วก็ไปหาอาชีพใหม่ ที่มัน growth มันมีความเติบโตแล้วมันเหมาะกับตัวเรานะคะ อันนี้เป็นความเขาเรียกว่าอะไรอะ powerful ของการตั้งเป้าหมายนะคะ แล้วอีกเรื่องนึงก็คือว่าถ้าคนที่ไม่มีเป้าหมายนะ <coughs> มันเหมือนแบบสมมติว่าถ้ามีปัญหา มีเรื่องราว มีความเหน็ดเหนื่อยในการทำงาน มีการทะเลาะกัน หรืออยู่ในบ้าน หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือในสังคมต่างๆ เนี่ย เราก็จะเห็นว่า ถ้าคนไม่ได้ตั้งเป้าว่าฉันอยากจะทำอะไรตรงนี้ให้สำเร็จ มันก็จะ มีเวลา ไปคิดเรื่องที่มันเป็นความทุกข์ มันเป็นเรื่องของปัญหา มันเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง เพราะจิตเรามันไม่เอา ไปจับกับเป้าหมาย เราไม่มีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าในปัจจุบันนะที่เราจะเป็นนะเราไม่ได้ตั้งเป้าไว้ แต่ถ้าเรามีจุดมุ่งหมายตรงนั้นนะคะ เราจะรู้ว่าเราไม่เสียเวลานะคะจะไม่เสียเวลาในการที่เราจะไปทุกข์เราจะไปทะเลาะกับใคร เราจะไปหาเรื่องใคร เราจะแบบพอมีเรื่องเราก็จะเก็บไปทุกข์ให้นานนะคะ เพราะว่า เรารู้ว่าเรามีสิ่งที่เราจะต้องทำไปถึงจุดมุ่งหมายนะคะ ทีนี้จริงๆแล้วเรื่องของการต้องตั้งเป้าหมายแล้วก็ Life Purpose อะไรพวกนี้นะคะมี ทำไว้อย่างละเอียดในคลิปอื่นๆนะคะมีคลิปที่เคยทำมาแล้ว 2-3 คลิปเนาะเดี๋ยวยังไงพี่จะแปะลงใต้คลิปนี้นะ แต่วันนี้มาทวนอีกนิดนึงก็แล้วกันว่าถ้ายังเพื่อนๆยังไม่มีเป้าหมายนะคะ ควรจะตั้งยังไงนะคะควรจะหาเป้าหมายยังไงนะคะ ก็ อันนี้เอาแบบสรุปนะว่าลองดูซิว่าเป้าหมาย Life Purpose นะคะของเราอะถ้าเรา ปิดเรื่องของ อุปสรรคทั้งหลายเลย เราบอกว่า ถ้ามันไม่เกิดไม่มีความล้มเหลวในโลกนี้นะคะไม่มีอุปสรรคไม่มีความล้มเหลวใดๆในโลกนี้ไม่ต้องไปคิดถึงความล้มเหลวหรือปัจจัยใดๆเลยถ้ามันไม่มีนะคะไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นเลย ทำยังไงก็มันก็สำเร็จเนี่ยให้คุณปิดไปเลยนะคำว่าล้มเหลว หรือความว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยถ้ามันไม่มีคำคำนี้ในโลกนี้นะคะ แล้วคุณคิดว่าคุณจะทำอะไร คุณอยากทำอะไรคุณเขียนไปเลยคุณฝันไปเลยนะคะเป้าหมายยิ่งใหญ่นะคะยิ่ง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 ใหญ่ยิ่งดีเพราะว่ามันจะเป็นแรงผลักให้เราไปได้ไกลนะคะไปยิ่งไปยิ่งยิ่งไกลนะคะ คิดได้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรคุณลองคิดดูว่า ถ้า ไม่มีความล้มเหลว ตัดความล้มเหลวออกไป ตัดอุปสรรคปัญหาอะไรทุกอย่างออกไปนะคะ คุณอยากทำอะไรมากที่สุด เขียนลงไปนะคะ เขียนลงไปว่าคุณอยากทำอะไรมากที่สุดนะคะ ทีนี้ข้อ2อันนี้ hardcore หน่อย ถ้าคุณมีชีวิตเหลือแค่อีก6เดือน หรืออีก3เดือนก็ได้จะให้ hardcore จริงๆเลย นะ เอา6เดือนก็ได้ เพราะว่ามันยังมีระยะเวลาที่จะทำคุณจะทำอะไร คุณอยากทำอะไร ถ้าคุณมีชีวิตเหลือแค่นั้นนะลองเขียนดูซิว่าคุณอยากทำอะไรนะคะ สิ่งนั้นอาจจะเป็นเป้าหมายชีวิตที่คุณ มองหาแสวงหา มันอยู่ในลึกๆอยู่ในใจ แต่คุณยังไม่ค้นพบหรือว่ารู้แล้ว แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะ define มันออกมาได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วคราวนี้คุณบอกเลยว่าข้อ1ข้อ2ที่มันได้ออกมาแล้ว คุณจะทำเมื่อไหร่ คุณจะลงมือทำเมื่อไหร่ คุณจะลงมือทำเมื่อไหร่นะคะ เมื่อไหร่ถึงจะทำนะคะ คุณเขียนไปเลยว่าฉันจะลงมือทำเมื่อไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีความล้มเหลวใดๆเกิดขึ้นอ่ะ คุณทำเลย ฉันจะทำเลยทำตามเป้าหมายนะคุณจะเริ่มลงมือทำเท่าไหร่ แล้วก่อนหน้านั้นนะทำไมคุณไม่ทำ นะคะ ก่อนหน้านั้นทำไมคุณไม่ทำนะคะ คำว่าก่อนหน้านั้นทำไมคุณไม่ทำก็จะได้ ค้นพบว่าอุปสรรคที่แท้จริงในใจคุณกลัวเรื่องอะไร เรื่องความล้มเหลวคุณกลัวเรื่องอะไร เรื่องไม่มีเวลา เรื่องกลัวคนล้อ เรื่องอะไรอย่างเงี้ย คุณเขียนออกมาเป็นเหตุผลของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะทำให้เห็นถึงเรื่องของ หัวข้อ ที่คุณมันสำคัญมากๆ ที่คุณจะต้องทำเป็นอันดับต้นๆ เป็น Life Purpose หรือว่าเป้าหมายของชีวิตนะคะ ทีนี้ ไอตัวที่เป้าหมายที่เป็นตัวหลักๆนะ คุณก็อย่าเขียนให้เกิน3ข้อ เดี๋ยวค่อยไปวิเคราะห์แล้วก็ไปทำต่อเรียง priority เรียงลำดับต่อนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าคุณต้องบอกตัวเองให้ได้ว่า คุณจะทำเป้าหมายเนี้ยไปเพื่ออะไรนะคะ คุณ ทำเป้าหมายเนี้ยไปเพื่ออะไร คุณต้องมี Big Why นะคะ ตัว Big Why เนี่ยมันจะเป็นตัวสำคัญที่ เวลาที่คุณ กำลังทำไปสู่เป้าหมายนั้นน่ะ แล้วคุณเจออุปสรรคปัญหาต่างๆ เนี่ย คุณจะกลับมาดูว่าถ้า why ของคุณมันยิ่งใหญ่พอนะคะ คุณจะไม่ล้มเลิกมันกลางคันนะคะ เช่นนะคะ อยากมีเงินนะคะ เพื่อที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่ ให้มีความสุขมี ความสะดวกสบายมากกว่านี้ ตัว Big Why นะคะ อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าก็คือว่าเช่น อยากมีเงินนะคะ อาจจะต้องตั้งเป้าหมายให้มันเห็นเป็นจำนวนเงินเลยนะ เท่าไหร่นะคะ อยากมีเงิน 5 ล้านภายในครึ่งปี Big Why คืออะไรก็คือว่า ต้องการ ให้ถ้าเกิด คุณแม่คุณพ่อคุณแม่ป่วย สามารถที่จะเข้าโรงพยาบาลเอกชนได้ทันที มีเงินนะคะ ในการจ้างคนมาช่วยดูแลนะคะ ซื้อรถเพื่อที่จะรับส่งคุณพ่อคุณแม่ไปโรงพยาบาลให้สะดวกอะไรอย่างเงี้ย จ้างพยาบาลมาช่วยดูแล หรือว่าจ้างคนดูแลอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีเงินเนี่ยเป็นอันนี้เป็นตัว Big Why ที่มันเป็นแรงขับนะคะ ที่คุณต้องเขียนต้องหาให้เจอนะคะ ว่าทำไมเราเขียนให้เยอะไอ้สำหรับตัว Big Why แต่ไอ้ตัวเป้าหมายเนี่ยเขียนให้มัน specific แล้วก็ให้ชัดเจนนะคะ ตั้งระยะเวลาให้ชัดเจน ผลลัพธ์ที่ต้องการให้ชัดเจน ซึ่งตรงนี้มีอยู่ในคลิปที่พี่เคยทำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะโพสต์แปะลงไว้ข้างล่างนี้นะ วันนี้เอาแนวทางกว้างๆก่อนนะคะ แนวทางกว้างๆก่อนแล้วก็ไปย้อนดูคลิปว่าจะเจาะจงเรื่องของเป้าหมาย Life Purpose เนี่ย จะทำยังไงดี จะเขียนยังไงดีนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวพี่แปะเอาไว้ให้นะคะ แล้วก็โอเค แล้วนอกจากนั้นเนี่ย <coughs> ให้เรา จินตนาการเนาะมองให้ออกเลยว่าในปีพอถ้าเราตอบได้ว่าเราจะทำเป้าหมายในเมื่อไหร่นั้นเมื่อไหร่เนี่ยเริ่มต้นที่สตาร์ทเนี่ยเรามองตัวเองเราเห็นอะไร ในภาพนั้นเห็นความสำเร็จอะไรในเป้าหมายตรงนั้น ในจุดนั้นนะคะ ใน day one ที่เราสตาร์ทเราเห็นตัวเราเราทำอะไรนะคะ ในอีกปีหนึ่งถัดไปอีก2ปีถัดไปอีก5ปีถัดไป อีก10ปีถัดไป ตัวเราจะสำเร็จอะไรบ้างนะคะ เราเห็นตัวเราเป็นยังไงภาพของตัวเราในอนาคตเป็นยังไง สำเร็จแค่ไหน ตั้งเป้าหมายไว้เป็นจุดที่มันสามารถจับต้องได้และชัดเจนนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่ามัวแต่ไปจมอยู่กับเรื่องของท้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องของงานเราอย่าไปจมกับความจริงจังเพราะอะไรรู้ป่ะทุกคนมันเปลี่ยนแปลงหมดนะ มันไม่มีอะไรจริงจังและถาวรนะคะพี่ไอ้นี่มาแล้วก็กุ้มพอเข้ามาก็มีปัญหาก็แก้ไป แต่ถ้าพี่มีเป้าหมายมีจุดมุ่งหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นนะคะพี่ต้องการที่จะแต่ละปีพี่วางไว้เลยพี่ต้องการเพิ่มทักษะอะไรในตัวเองให้รู้อะไรมากขึ้นให้เก่งอะไรมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของผลงานในเรื่องของการทำ เงินนะคะในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของสุขภาพพี่ตั้งเป้าหมายไว้หมดนะคะ แล้วก็ในเรื่องงานนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของงานพี่ก็ ตั้งเป้าความสำเร็จของตัวเองนะคะ เอาไว้ว่าประมาณเท่านี้นะคะ มีผลงานเท่านี้นะคะ มีรายได้อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมันไปหาทางทำจิตมันก็จะไปหาทางทำให้มันเกิดความสำเร็จนะคะ ไม่มีเวลาในการที่จะไปนั่งเครียดนะคะ ปัญหาก็หนักหนาสาหัสนะคะ แต่ละวันถ้าเราคิดว่ามันหนักหนาสาหัสนะ แต่สำหรับพี่กิฟเนี่ยคือ โอเค ปัญหามา เราจะเรียกเป็นสิ่งท้าทายมันมา เราก็อยู่กับปัจจุบัน แก้ไขปล่อยวางไม่ไปยึดกับอดีต อนาคตไม่ต้องไปกลัวมากเกินไป แล้วก็ค่อยๆคิดไปทีละ step แก้ไปทีละ step นะคะ เพราะว่า เราจะไม่เสียเวลาไปกับ สิ่งที่เป็นความทุกข์เป็นความเครียดเป็นความกังวลนะคะ สร้างในแต่ละวันให้มีความสุขนะคะ ให้มีจิตที่เบิกบาน เอาจิตไปเกาะกับเป้าหมายนะคะ สิ่งที่เราจะได้นะคะ สิ่งที่เราจะได้ทางโลกด้วยนะคะ แล้วก็ได้ทางจิตวิญญาณ แล้วก็ได้ทำเพื่อสังคมด้วยนะคะ ก็มีฝากไว้นะคะ เดี๋ยววันหลังมาคุยเรื่องนี้กันอีก มีมุมที่ให้คุยได้อีกหลายอย่างเลย เพราะว่าก็ อาจจะจับมือกันเขียนเลย หรือว่าทำตัวอย่างให้เห็นเลยว่าพี่ตั้งเป้าหมายยังไงนะคะ แล้วมันสำเร็จยังไงนะคะ แล้วจะทำให้มันสำเร็จยังไงนะคะ แล้วใช้กฎของ manifestation นะคะ มาช่วยได้ยังไงนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามเพจของพี่ Dr. Gift นะคะ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อความรู้จะได้ที่ดีๆ ที่มีประโยชน์เนี่ยนะคะ จะได้ไปถึงหลายๆคนนะคะ จะได้มีความสุขและสำเร็จง่ายๆ สบายๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ